รายการคุยกันสนั่นเมือง คุยครบทุกเรื่อง ต่อเนื่องทุกประเด็น ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็น ทางสวทเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทางด้านขององคมนตรีค่ะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานนิทรรศการรายอกีตอตอนหนึ่งร้อยปีหลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่หกน้อมนำสืบสานสู่การปฏิบัติเพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีจิตสำนึกในการเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่ห้องประชุมชั้นสองอาคารศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ค่ะได้จัดงานแสดงนิทรรศการรายอกีตอตอนหนึ่งร้อยปีหลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่หกน้อมนำสืบสานสู่การปฏิบัติโดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารองคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมและร่วมให้การต้อนรับค่ะสำหรับกิจกรรมรายอกีตอตอนหนึ่งร้อยปีหลักรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่หก
ค่ะ
น้อมนำสืบสานสู่การปฏิบัติจัดขึ้นสืบเนื่องจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้จากบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้และได้รับการสืบสานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้นเสด็จเยือนพื้นที่ขณะนั้นด้วยพระองค์ทรงคำนึงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของประชาชนจึงพระราชทานหลักรัฐประศาสโนบายสำหรับผู้ปฏิบัติงานราชการในมณฑลปัตตานี โดยพระราชขออภัยค่ะโดยพระราชหัตถเลขาที่ สามทับเจ็ดสิบแปด และเมื่อวานนี้ค่ะวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เป็นวันบรรจบครบรอบหนึ่งร้อยปี สอบต.จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่ทรงมีคุณูปการต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างการรับรู้คุณูปการอันใหญ่หลวงของบูรพกษัตริย์ไทยผ่านกลไกระดับจังหวัดอำเภอเพื่อสื่อสารให้ข้าราชการตระหนักถึงความสำคัญและน้อมนำหลักรัฐประศาสโนบายสู่การปฏิบัติพร้อมจัดแสดงนิทรรศการรายากีตอ ใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ และผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ สนับสนุนกิจกรรมทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะพิเศษค่ะทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะดังประจักษ์แจ้งในรัชสมัยของพระองค์นะคะโดยการเสด็จประพาสหัวเมืองใต้นะคะทรงพระราชทานเครื่องประกอบค่ะลูกเสือมณฑลปัตตานีขึ้นเป็นการเฉพาะนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่และทรงสืบสานกิจการรถไฟนะคะต่อจากรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งเป็นจุดกำเนิดของทางรถไฟสายมณฑลปัตตานีค่ะที่นำพาความเจริญในด้านต่างๆมาสู่พื้นที่อีกทั้งได้พระราชทานหลักรัฐประศาสโนบายนะคะสำหรับผู้ปฏิบัติราชการในมณฑลปัตตานีค่ะโดยพระราชหัตถเลขานะคะซึ่งเวียนบรรจบครบหนึ่งร้อยปีเมื่อวานนี้นะคะโดยในข้อห้าค่ะเป็นแนวทางที่สำคัญต่อการบริหารจัดการและพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมุ่งนะคะให้คนดีนะคะเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองความว่าข้าราชการที่แต่งตั้งออกไปประจำตำแหน่งในมณฑลปัตตานีพึงเลือกเฟ้นนะคะแต่ว่าคนที่มีนิสัยซื่อสัตย์สุจริตค่ะสงบเสงี่ยมเยือกเย็นนะคะไม่ใช่สักแต่ว่าไปบรรจุให้เต็มตำแหน่งหรือว่าส่งไปเป็นทางลงโทษ เพราะเลวนะคะเมื่อจะส่งไปเนี่ยก็ต้องสั่งสอนชี้แจงให้รู้ลักษณะทางทางการก่อนนะคะอันจะพึงปฏิบัติระมัดระวังโดยหลักการที่กล่าวไว้ในข้อหนึ่งข้อสามและข้อสี่นะคะข้างบนนั้นผู้ใหญ่ในท้องที่ค่ะก็สอดส่องฝึกฝนอบรมกันต่อๆไปในคุณธรรมเหล่านั้นไม่ใช่แต่ว่าคอยให้พลาดพลั้งแล้วก็ลงไปก่อนแล้วก็จึงว่ากล่าวลงโทษค่ะ
สำหรับในส่วนของสอบตนะคะก็ได้มีการวางกรอบการบริหารจัดการและพัฒนาเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายพลเรือนให้กันกับให้กับทุกภาคส่วนราชการนะคะได้น้อมนำไปปฏิบัติโดยกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาบรรจุในหลักสูตรการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายพลเรือนทุกหลักสูตรอาทิหลักสูตรการอบรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายพลเรือนก่อนเริ่มปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้หลักสูตรผู้นำรุ่นใหม่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นต้นค่ะเพื่อน้อมนำหลักรัฐประศาสโนบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ในงานเดียวกันนี้นะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้ก็ได้ร่วมโบกสะบัดธงชาติไทยและขับร้องเพลงขวานไทยใจหนึ่งเดียวรักษาผืนแผ่นดินใต้ให้เป็นขวานทองเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยภายในกิจกรรมรายอกีตอหนึ่งร้อยปีรัฐประศาสโนบายล้นเกล้ารัชกาลที่หกนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการ ร้องเพลงนะคะพระราชนิพนธ์สายฝนเพลงยะลาบ้านเราพร้อมกับจัดประกวดอนาซีและกล่าวสุนทรพจน์ภายใต้กิจกรรมนี้ด้วยนะคะเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติยืนหยัดรักผืนแผ่นดินใต้ให้คงอยู่ในประเทศไทยสืบไปค่ะ